สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะป๊าป๊ากับมามิพาน้องภูผามาเที่ยวเล่นสวนน้ำที่หัวหินวันนี้เราพักที่เบสเวสเทิร์น คาราเพลสพลัสหัวหินนะคะโอ้โหเรามาดูโรงแรมกันล็อบบี้อลังการใหญ่โตมากเลยนะเนี่ยดูสิพี่ปอมาถึงแล้วโอ้กินกาแฟด้วยเราเนี่ยโอ้โหเข้าไปดูสวนน้ำกันนะครับ
คนมันเยอะอะไรจะขนาดนี้
อลังการมากห้อมล้อมไปด้วยห้องพักห้องพักอยู่ข้างๆสวนน้ำอยู่ตรงกลางเลยนะคะมีสไลเดอร์ด้วยเราเข้าไปดูห้องเรากันก่อนนะ
สวัสดีเพื่อนๆสิ
สวัสดีค่ะ
โอ้ภูผาพาเดินเข้าห้องน้ำอ่ะพาเข้าไปครับห้องน้ำมีอะไรบ้างครับอธิบายสิ
นี่ มีจกด้วย
มีกระจกด้วยแล้วนี่อะไรครับ
มีชักโคร
มีชักโครกแล้วนี่อะไรครับ
ก อันนี้นะอันนี้มีนะที่ล้างมือ
ว้าวอ่ะเปิดเปิดผ้าม่านหน่อยครับเปิดผ้าม่าน แล้วเราก็จะได้ห้องวิววิว เปิดผิดด้านครับพามพามทางนี้ทางนี้อ้าวโอ้ระเบียงใหญ่มากเราจะได้ห้องวิววิวที่จอดรถนะครับ <laughs> สวยมากครับ
ก็ได้
น่ารักมากไหนไหนตรงนั้นมีอะไรครับ
เรามาเรามาเล่นให้กันเลย
เจอนางไม้ เจอนางไม้
เมื่อวานไปเล่นน้ำมาเหรอ
โอ้
ห้องนี้มันมีตรงนี้ด้วยนะ
โอ้มี ตรงนี้อีกแบบหนึ่งนะครับโซฟานี้ก็นอนได้
คุณหมาห้องนี้มันมีสนามหญ้าข้างบนด้วยอ่ะ
โอ้เออฟังก์ชันต่างกันนะมาถูกมุม
โอ้ เราออกไปเล่นได้เลยนะ
โอ้ห้องนี้เป็นอีกระเบียงนึงนะ
ว้าว มีสนามหญ้าด้วย
นี่ครับเราจะลงไปเล่นน้ำกับน้องภูผา เราพักชั้นสอง
ใช่ค่ะ
เดินลงบันไดไหม เดินลงบันไดไหม นี่
เปลี่ยนชุดได้ก็วิ่งป๋อเลยนะครับเด็กๆนะครับโอ้โห ดูคึกคักภูผาตื่นเต้นมากเดี๋ยววิ่งไปหาพี่มิต้าพี่พิงพิงแล้วก็น้องเพลงก่อน
ไป พี่มิต้าไปไหนนะ
มาเจอปุ๊บน้ำปายจับลงน้ำเลยครับเดี๋ยวเราไปเล่นสวนน้ำกันให้สนุกไปเลยสไลเดอร์เยอะมากเลยนะคะมีสำหรับของเด็กด้วยแล้วก็มีสไลเดอร์สูงๆนู่นน่ะของผู้ใหญ่ด้วยนะ เล่นกันสนุกเพลินมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดิว่าภูผาจะกล้าลงสไลเดอร์ไหม ตอนนี้ภูผากับป๊าป๊าลงมาที่ สวนน้ำของที่พักแล้วนะคะ โอ้โหพี่ปอก็อยู่ด้วย อันนี้แก๊งน้ำปายน้ำฟางนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
น้องเพล
สวัสดีครับสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนนะ
งพี่มิตาสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดิว่าภูผาอยู่ไหน หายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้สวนน้ำที่นี่เปิดมากเลยนะ สีสวยเลยอ่ะ น้ำกระเด็นใส่เลย ผู้ผากับป๊าป๊าหายไปไหนเนี่ย นี่
อย่าเพิ่งสไลด์ลงสิ
เอ้า
ตรงนี้เรา
พาไปเล่นสไลเดอร์นั้นน่ะชอบ
สไลเดอร์อันไหน สไลเดอร์อันไหนครับไปดูอีกสิ
มันแรงมากป๊าป๊า
อีกรอบไหม
มันน้ำจะมันจะจัดบูม
ว้าวไปดูอีกรอบสิ
ชวนพี่ผิงไปด้วยชวนพี่มิต้าไปด้วยแล้ว
อ่ะ อ้าวไปไปไหนคะสไลเดอร์น่ะ
สระหนึ่งแต่ว่าอีกสระหนึ่งมันลึก
โอ้ ไปพี่มิต้าพาไปครับ ไหนผู้บ่าวชวนพี่มิต้าไปสิ พาพี่ปอไปด้วย โอ้ย เดี๋ยวกล้องเปียก
เอ๊นี่พี่ผิงผิงนะคะเป็นพี่ของน้องภูผา
ไม่ได้มาเร็ว
มิต้ามา
นี่น้องภูผาอยู่นี่ น้องภูผายังมีฟันอยู่เป็นฟันน้ำนมพี่ผิงฟันน้ำนมหลุดแล้วเดี๋ยวมีฟันแท้แล้วนะ
ไหนดูฟันพี่ปอสิ อืมไปภูผาลุยโอ้
ภูผา
โอ้โห
นี่ไงนะเบียร์อยู่นี่ไม่ต้องกลัว
โอ้โห ไหนไหนไหนภูผาจะเล่นตรงไหน
นี่ไงไปลงกับพี่ปอก็ได้
อ้วนปอลงมา โอ้พี่ลงมาจากตรงนู้นเลย
ตอนนี้ต้องทีละคนนะ ตอนนี้ต้องทีละคน
นี่แหละสองอันนี้น่ากลัวนี่พี่ดูดิ
โอ้โห
พี่ดูดิเดี๋ยวเราคอยดูเรื่อยๆมันจะมีบางคนที่แบบ
อันนู้นมันสูงมากเลยนะ อันนู้นมันสูงมากเลยอ่ะมันเตี้ยด้วยใช่ไหม
โอ้พี่ลงแล้วดูนะ
โอ้ยมันลึก พี่ตามันลึกมากเลย
ไว้สไลเดอร์มาแล้วพี่จะมาแล้วเอาทำไมนะปลายเปลี่ยนชุด
โอ้ โอ้ย แรงมาก โอ้โห
เมื่อกี้พี่ลอยเลยอ่ะไอ้อันนี้
เออลอยจริงเลยอ่ะ
เมื่อกี้พี่ลอยเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ออกข้างๆลอยเลยนะ
ลอยเหมือนตอนที่ภูผาเล่นน้ำแข็งกับหมามีอ่ะ จำได้ไหม ใครอยู่พี่ปอ
โอ้โหสไลเดอร์แต่ละอันที่นี่นะเด็กๆมันแรงมากเลยนะ
เลย
อีกแก๊งวัยรุ่นยังอยู่ตรงนี้กันอยู่ แต่
เราดูเขาดำเฉย
แต่ละคนลงมาหน้าสั่นเลยอะ
การพาเพลงพาเพลงลงเงินกลมๆเนี่ย
สไลเดอร์ตรงนี้มันเตี้ยนะสำหรับของเด็กตัวเล็กๆนี่มีปลาดาวด้วยสีน้ำเงินสีชมพู ส่วนสไลเดอร์อันนี้มัน มันเป็นวงกลมอ่ะมันน่าสนุกมากเลยนะเนี่ย พี่ปอไม่ลงเลยเหรอพี่ปอไม่ลงสไลเดอร์เลยเหรอ เฮ้ยใครอะใครอะ พี่มีใครลงมาเมื่อกี้
พี่ผิงกับพี่เพลงครับ ภูผาเมื่อกี้ใครลงน้ำมา
สนุกไหมครับ
มามีต้องไปเล่นสไลเดอร์ลงมาพร้อมกล้อง
โอ้โหกล้องเปียกอะเด็ก
เปียกได้ไม่เป็นไรครับ
ปล่อยแล้วนะลูกปล่อยแล้วนะลูก
ถอดฟองน้ำมา
ไปเลย
คนคนคน
โอ้ลุงพลมายังไงอ่ะ
อันนี้ทางขึ้นสไลเดอร์นะ ดูดูน้องเพลงนะครับ โอ้ระหว่างทางมีห้องน้ำด้วยนะเผื่อใครปวดฉี่ พื้นมันเป็นนุ่มๆนะเนี่ย มันไม่เจ็บเลยอ่ะ ว้าอันนี้วิวมุมสูง ดูสระว่ายน้ำมุมสูง ทางลงสไลเดอร์ น่ากลัวมาก โอ้โห สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเม็ดบัว
เม็ดบัว รออะไรกันครับ
รอลงอะไรครับ
รอลงอะไรครับ
รอลงสไลเดอร์ครับ
รอลงอะไรครับ
สไลเดอร์
ว้าวอันนี้เลยเหรอลูก
แต่ถ้ามันลงอันนี้เสร็จใช่ไหมแล้วมันเป็นอันแรก
อันนู้นเลยเหรออันไหนแรงกว่ากันคะโอ้อันนี้เหรอโอ้โหแล้วหนูลงอันไหนคะ
อันนี้ก่อนแล้วค่อยนี้
สุดยอด เดี๋ยวเราจะให้น้าเบียร์พาน้องเพลงลงนะคะ
ไม่เอาอันนี้
ลงเอากล้องไปด้วยเลยนะเดี๋ยวไปรอข้างล่างนะ
ลงแรงก่อนดีกว่า
พร้อมยังน้องเพลงพร้อมยังครับ พร้อมยังคะ โอเคชูสองนิ้ว เย้ ไปแล้วนะ ไปแล้ว
พี่เพลงดำน้ำโชว์โอ้เก่งมาก
อ่ะผู้หมายดำน้ำโชว์หน่อยครับ
เก่งมากผู้บ่าวดำน้ำโชว์หน่อยครับ
ตีขาอย่างเดียว
โหพี่เพลงเก่งมากเลยอ่ะ
ห้าขวบใช่ไหมครับ
พี่เพลงเก่งมากเลย ไปพี่เพลงขึ้นสไลเดอร์ให้ดูหน่อยลูก
ว่า
พี่เพลงขึ้นสไลเดอร์หน่อยเร็ว ไปไหมคะ ไปเร็ว เก่งมากเอาลุยลุยเลย ลุยเลย อ่าบ๊ายบายด้วย โอ้โห เราต้องกอดอกด้วยนะ ว้าว เก่งไปเลย ดำน้ำเก่งมาก ดำน้ำเก่งมากเลยอ่ะ มันมีอันนี้ด้วยนะเนี่ย น้ำมันคอยถกลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย โอ้โห
นั่นน่ะพี่ปอวันทูที่
ว่ายน้ำไป โอ้โห
มองกล้อง อยู่กับพ่อเลยครับ
เอาไอไอใส่เพื่อนๆเลย
บอกเพื่อนๆหน่อยที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ที่สวนน้ำ
สวนน้ำหัวอะไร
ขวาไปเลย
สวนน้ำหัวหิน สนุกไหม
โดดน้ำ
โอ้ยไม่ทันแล้ว
โอ้พี่มิต้าพี่ผิงลงมาแล้ว
อ้าว พี่มิต้ามาแล้ว โอ้โห โอ้ยอันนี้แรงมากเลยอ่ะ เอออันนั้นมันเลี้ยวๆนะ อันนี้ลงตรงๆเลย โอ้โห เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าเราเปียกหมดแล้วเนี่ย อุ้ยป๊าป๊าเป็นไรอ่ะ ป๊า อะไรอ่ะโลกมันเป็นยังไง ป๊าป๊าผู้ผาไปช่วยชีวิตป๊าป๊าหน่อยป๊าป๊ามันจะมาอีกแล้วนะ แล้วตัวเองจะล้มเองอ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยแล้วช่วยแล้ว
ช่วยเร็วช่วยชีวิตป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊าจะโดนน้ำท่วมแล้ว
โอ้ รอดแล้ว รอดแล้ว
โอ้ยไอไอน้ำนี่มันก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย มันลงมาตลอดเลยเนี่ย
นี่ดูพี่ดูพี่มุด
รู้เจ๊เอามา
อะไรอ่ะมันมันเป็นยังไง โอ้ยผู้บ่าวไปยืนตรงนู้นสิครับ
อันนี้มา
ไปยืนกับพี่ปอแล้วไปยืนกับพี่ปอพี่ปอหันหน้ามาทางนี้นะ
ผมดูไว้หมดแล้ว
หันหน้ามาทางนี้นะ ผู้บ่าวระวัง
เมื่อวานเมื่อวานนี้แทบตาย
พี่โลมาน่ะอันนี้ตู่โลมาเอง
อะไรนะครับ
พี่โลมาน่ะอันนี้ตู่โลมา
แล้วทำไมขี้มูกไหลเต็มเลยเนี่ย
โตมาก
พี่มิต้าไปแล้ว
พี่มิต้าอ่ะพี่มามิต้าไม่ถ่ายพี่มิต้ามามิต้าไม่ถ่ายพี่มิต้าแล้วนะ
พี่ต้ารอด้วย ไป ไป ไปกับน้องเพลงเลย
แม่มาเล่นตามพี่มา
อ้าวพี่พี่มิต้าไปอันไหน อ้าวมันโอ๊ย น้องเพลงระวังล้มนะโอ้หลุมนี้มันยุบนะเนี่ย
เดินตาข่ายได้ไหม
เออเดินตะข่ายสิ
เดินไหวไหม มาไปไม่ได้แล้ว
พี่ อันไหนลูกอันไหน ไม่อ้าว นั่งนั่งตากเหรอ โอ้โห อ่ะน้องเพลง
กินไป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 
เอาไปแล้วเหรอ
ไปแล้วอ่ะ
โอ้ บอกไปแล้วปักพี่ปอเลย
โอ้พี่บอไปบ่ายกล้องหน่อย อ้าวภูผา
ผมไปไหมไปกับหมามีให้หมามีอุ้มไม่เอาไม่เอา
มามามีไปแล้วนะ
เอาหมามีไปแล้ว
ภูผามามีไปแล้วนะ
มาผลักพี่ผลักหมามีผลักหมามี วางกล้องชูไว้สูงๆมันเปียกได้
มามามีมันไม่ลงอ่ะพี่ปอ มันลงไม่ถึงอ่ะ มันลงไม่ถึงอ่ะ มันมีตัวใหญ่เหรอ
คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆมณีนะ
โอ้โห พี่มิ พี่มิต้าเอาหน้าลงด้วยอ่ะ มาเลยสองสาวเอาหน้าลงเลยเหรอ โอ้โหโอ้โห นอกจากจะมีสระน้ำสไลเดอร์ที่ยิ่งใหญ่มากแล้วนะ
อ่ะหันไปดูวันนี้มาถ่ายตรงนี้
เรายังมีตรงนี้ด้ว ย
ภูผามีทัมมี่ภูผามีทัมมี่
โอ้โห
ภูผามีทัมมี่
มีอ่างจากุซซี่แล้วก็มันก็มีลมออกมาเหรอ
โอ้ภูผาภูผามีพุงด้วย
มันไหนพี่บอมันมีลมออกมายังไงอ่ะ มันมีน้ำพุ่งออกมา โอ้โห โอ้โห แรงมากเลยนะ
เออก็มานั่งนวดหลังได้นะ เด็กๆมาเล่นก็มาเล่นได้
ไหนผู้หมาโดนน้ำกระเด็นเลยเปล่า ใช่ไหมครับ ไหนน้ำมันพุ่งแรงไหมครับ น้ำมันพุ่งแรงมากเลยอ่ะ ว้าและตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปอาบน้ำกันก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลงมาเล่นใหม่นะ เดี๋ยวตอนเย็นเราไปกินข้าวกันนะครับ
อ่าไว้ไปเพื่อนๆกันไว้ไปเพื่อนๆอย่าลืมกดเลยครับ
บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
กดติดตามมาด้วยนะคะ
บอกเพื่อนๆด้วยสิครับ
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
โอ้โห
ผิดผิดเสร็จแล้วสนุกไหม
เล่นน้ำเสร็จแล้วครับ
ไปไป
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ตอนนี้ห่อเป็นแหนมเลยครับ เดินกลับห้องนะครับ
ไปขึ้นไปอาบน้ำครับ
ขึ้นไปอาบน้ำกันก่อนนะ
ขี้มูกยืดไหมขี้มูกยืด
ขี้มูกยืดเลย ปือ
จะสะดุดล้มไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำกันดีกว่าผู้ผาเป็นแหนมเลยอ่ะผู้ผาเหมือนหนอนเลยอ่ะ เหมือนหนอนที่มันเป็นแบบว่า กลายมาเป็นผีเสื้อเลยอ่ะ ฮูฮ่าฮ่าฮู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 ฮ่าฮ่า Monkey eat a banana. Monkey eat a banana.